Pada hari ini kita nak buat adik kakak kita kita tengok satu uh, dokumentari pendek ataupun สารคดีสั้น
อือฮึ อือฮึ
berkaitan dengan de pemandangan baru di kawasan selatan Thai kita ni adik kakak.
อือฮึ
Hari ini ni kita nak buat adik kakak kita kita tengok berkaitan dengan sejarah bandar, sejarah Taning kita
อือฮึ อือฮึ
dengan zaman dulu.
Zaman dulu.
Ha, zaman yang ada sistem pemerintahan ni.
อือฮึ
Dia ada sistem pemerintahan lagu mana?
Ya undang-undang lagu mana?
Undang-undang dia lagu mana?
อือฮึ
Mari kita ikut bersama.
Ya.
มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับดรีมรุ่งทิวาหนูแก้วกันอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้ดรีมมาพร้อมกับคำถามและข้อสงสัยค่ะว่า ปัจจุบันนะคะเราใช้กฎหมายเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารประเทศ แต่ในสมัยก่อนนั้นเมืองปัตตานีมีการใช้กฎหมายในการปกครองอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทางรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานจะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบพร้อมกันค่ะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเมืองปัตตานีในอดีตจะมีการปกครองบ้านเมืองที่แตกต่างกับปัจจุบันอย่างไร แล้วใช้หลักเกณฑ์หรือกฎหมายอย่างไรที่ทำให้บ้านเมืองสงบสุข ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งดอกเตอร์สุเนศ ชุตินทรานนท์จะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้กันค่ะ
พื้นฐานการปกครองในสมัยก่อนนั้นเนี่ยก็จะต้องยึดหลักคติความเชื่อหรือตัวศาสนาเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน เมื่ออำนาจรัฐของกรุงเทพเนี่ยพยายามที่จะขยายเข้าไปโดยกระชับอำนาจมากขึ้น ก็จะเกิดการเรียกร้องจากผู้นำท้องถิ่นว่าขอให้ใช้กฎเกณฑ์หรือหลักการทางศาสนาเข้ามาเป็น บทบัญญัติในการปกครอง ก็เป็นเรื่องที่อำนาจรัฐส่วนกลางต้องอลุ่มอล่วย แต่ถ้าจะพูดถึง ความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจรัฐที่ส่วนกลาง ทางอยุธยาและกรุงเทพก็จะถือว่าเมืองปัตตานีเนี่ยเป็นเมืองประเทศราช ก็จะมีกฎกติกาหรือเงื่อนไข ที่ใช้ปกครองเมืองประเทศราชเข้ามา พอตกเข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะถือว่าเป็นหัวเมืองเอก นะฮะ ก็จะมีรูปแบบที่กระชับอำนาจมากขึ้น และพอวันเวลาผ่านเลยไปในสมัยรัชกาลที่ห้าก็เป็นลักษณะมณฑลเทศาภิบาลครับ
เรียกได้ว่าเรื่องราวการปกครองเมืองปัตตานีตั้งแต่อดีตจนถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าดรสุเนศ ชุตินทรานนท์ยังมีอีกหนึ่งความน่าสนใจในเรื่องราวของเจ้าผู้ปกครองเมืองปัตตานีในอดีตมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ในระยะแรกเนี่ยผู้นำเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นฮินดูพญาตูอันตาราเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งท่านป่วยและท่านก็อธิษฐานว่าถ้าท่านหายป่วยเนี่ยนะท่านจะเปลี่ยนศาสนาท่านเลยเปลี่ยนศาสนามาเป็น ผู้นับถือศาสนาอิสลามนี่พอเปลี่ยนศาสนามาเนี่ยก็จะมีสุลต่านปกครองสืบเนื่องกันมาหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่ามีราชานีนะถึงสี่คนด้วยกันที่ปกครอง ปัตตานีเนี่ยสืบทอดต่อมาแล้วก็ถือว่ายุคตรงนี้เนี่ยก็เป็นยุคที่มีความเข้มแข็งมากแต่ก็มีบ่อยครั้งที่เกิดความแตกแยกกันภายในกับขุนนางผู้ใหญ่ผู้ครองปัตตานีเองก็อาจจะมีข้อขัดแย้งกับเจ้าของปะหังมารากาอัจเจอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติวิสัยที่จะเกิดขึ้น
และวันนี้นะคะดีมก็ได้รู้แล้วค่ะว่า สมัยก่อนเมืองปัตตานีมีการปกครองกันอย่างไร และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะ ยังมีอีกมากมายที่รอให้เราเข้ามาเรียนรู้ ครั้งหน้ามิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานจะพาทุกคนไปเปิดมิติใหม่ๆที่ไหน อย่าลืมนะคะ ติดตามชมมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ